อืม
นี่นะครับ เอฟ ซี ครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ
นี่
นี่คือสุกๆเลยใช่ไหม
นี่ นี่เดี๋ยวจะเอาแง่งเอาแง่ง
โอ้โห ฮะเอาแง่งมัน
เอาแง่งเกี่ยว
อ่า
นี่
อ่าเห็นไหม
นี่นี่
โอ้
ขยะ
อ๋อ
เก่งไหมล่ะ
โอ้โห นี่ดึงโอ้โห
นี่ นี่เอาแง่งมันตรงนี้นี่นี่
ใช่ไหมนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ลูกหนึ่งเหลืองเลย
โอ้โหนี่เหลืองหมดแล้ว
ฮะ
โอ้ย
นี่
เนี่ยพี่แดงเนี่ย
ฮะ
เอาไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ อุ๊บอ่ะ
เหลืองหมดเลย ไอ้เขียวๆเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังเอาเหลืองๆก่อนโอ้โห
นี่
นี่เหลืองคาต้น
อันนี้ก็สุกจะสุกแล้วนะเนี่ย จะสุกแล้วเนี่ย
สุกหมดแล้ว
อ่ะเนี่ย จะสุกแล้วนะ อันนี้ด้วยเนี่ยดึงเด็ดเด็ดได้เลยเนี่ย
พอก่อนนะ เออเออเอาที่สุกเฉยๆค่ะ
เนี่ย อ่ามันหวานนะ
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวจันจะมาแดดร่มลมตกเขาเก็บใหม่
ฮะ โอ้โหนู่นข้างบนเห็นไหมโอ้โหก้นเหลืองเชียวฮะ
เออเออเอออืมอืม
อืมเนี่ยเนี่ยใช่งั้นละกูกินไม่ไหว เยอะ
กินไม่ไหวไม่ไหว
ผมผมเอาไปแค่พอกินนะที่ผมเอาไปเนี่ย
ใช่
ผมจะไม่เอาไปเยอะเอาไปเยอะมันก็จะทิ้งไง
มันสุกมันก็จะเสียไง
ใช่เนี่ย
โอ้ย
อ่ะเห็นไหม
พี่แดงเนี่ยสุกมาแล้วนู่นน่ะ
อ่ะ
เก็บมาให้เขาด้วย
นี่เห็นไหม โอ้โห เป็นไง
กินไม่ทัน ว้า
อ่ะเห็นไหม สวยๆฮะ อืม
นี่หล่นลงไปหมด
โอ้นี่ โอ้โหสวยๆกินไม่ทันหรอก
เนาะ
อ่า เห็นไหม
อุ้ย
โอ้ดูข้างบนอีกแล้วนั่นนะ
โอ้ยสวยจังเลย
ฮะ
อืม
นี่เห็นไหม
กินไม่ทันอืมอืมอืม
เนี่ย เนี่ย
เออ
โอ้โห โอ้
<laughs>
มันไม่ถนัด
ปีน อยากปีนต้นเหรอ
โอ้โห เอายากอยู่
เอาไม้ตะขอดีกว่า
ตะขอก็ใหญ่
เดี๋ยวเราค่อยมาทำใหม่ปะ
ใหญ่ ไปก่อนเถอะ
เออ
เนาะ
โอ้โหนี่ไงพี่แดง
อืมฮะ
นี่นี่เหลืองอลามเลยนี่นี่
เหรอ
นี่
อะไร
นี่นี่เนี่ยคู่กันอ่ะ
อ๋อโอ้ อ่ะ
เออเออเออ
อ้าว
ไหนวะ
โอ้โหนี่
นี่
อ้าว
โอ้ย ไป มันดูนี่มันสุกหมดเลย
เออ อืม
เพราะว่ามันสุกหมดเลยมันกินไม่ทันหรอก
อืม
เดี๋ยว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  มันสุกแล้วต้องกินสุกก่อน
อืม เห็นไหม
เดี๋ยวพี่แดงเปิดหลังรถให้หน่อยเดี๋ยว
หืม เปิดได้เลยนะ
แม่ถือไป เปิดได้ด้วยเหรอ
อืม เปิดเป็นป่ะเหรอเออนั่นแหละ
ไม่เคยมีอ่ะ
เหรอนั่นแหละ
แต่เดี๋ยวเอาลูกแดงๆไปกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหถุงเตรียมมาเล็กไปนะจริงๆต้องใช้กระสอบปุ๋ยเนาะ
ไม่ไม่เตรียม เตรียมแบ่งสมบัตินี่ไง
ก็
แต่จริงๆแล้วมันของเราบ้านยายแค่นั้น
เอาชู่ๆไปด้วยดิชู่ๆอ่ะ
เออ ดูไปด้วย นี่เดี๋ยวเอา เฮ้ยกระเป๋าพี่ยังไม่ได้เอาลงใช่ไหมคะ
ฮะ
กระเป๋าพี่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่รู้สิเปิดดูสิ
ไป พี่แดงได้แล้วเหรอแปดนาทีอ่ะ
ยังเดี๋ยวผมไปหาถ่ายตรงนู้นอีกหน่อย ก็ได้แล้วชุดนี้
เมื่อกี้ถ่ายรูปมันไปเยอะๆอ่ะ
ถ่าย ตรงนู้นนะมีพริกมีอะไรเต็มเลยนะ
เดี๋ยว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 ให้ได้แดดร่มๆก่อนพี่แดง
เนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห เดี๋ยวมาดูวันนี้มาดูมะม่วงหาวมะนาวโหนะว่าเยอะไหมโอ้โหนี่ ลดความดันเบาหวานเนาะ work มากเลยตัวนี้ นี่เนาะ โอ้โห นะ งามแท้นี่นะครับ นี่เลย โอ้สวยงามมาก อันนี้ลูกมันสีเหลืองเลย ไอ้สี นี่มะม่วงหาวมะนาวโหสีแบบนี้เลยเนาะ โอ้มียางด้วย ทำไมมันมียาง อืม อือหือ นึกว่าจะหวานแบบลูกว่าเนาะไม่หวานนะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆเนาะมันสุกเต็มที่แล้ว อันนี้ก็ใช่ อืม ยายบอกให้เก็บพริกสดมาเนาะ อ่ะ นี่คือพริกสดเลย อือหือ ตรงนี้ก็ดกมากเนาะโอ้โหดกสุดๆพริก กินไม่ทันเลยเนาะ พอแล้วกินไม่ไหวแล้วแค่นี้
พี่แดงอันนี้ยิ่งสุกกระหน่ำเลย
ปล่อยไปปล่อยไป เดี๋ยวก่อน อ๋อ
คุณมันนี่อยากมีมะม่วงที่มันดกขนาด
เสร็จแล้วนะครับ มาครั้งที่สองแล้วนะแอดนะครับเนาะ ก็บรรยากาศก็โอเคตลอดนะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ